กรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่ตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบตราสัญลักษณ์ในโอกาสสำคัญนี้ประกอบด้วยพระบรมราชสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพื้นสีน้ำเงินประดิษฐานคู่กับอักษรพระปรมาภิไธยวปร ในกรอบพุ่มข้าวบินพื้นสีน้ำเงินระหว่างเบื้องบนดวงพระตราทั้งคู่มีพระแสงจักตรีหมายถึงทรงเป็นสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชในพระราชวงศ์จักรีด้านล่างมีรูปเศียรนาคด้านอัดหมายถึงพระนักษัตริย์ปีมะโรงอันเป็นปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ว่าทรงเจริญพระชนมพรรษาเสมอกัน ดวงพระตราทั้งสองนั้นประดิษฐานอยู่ในปทุมอุณาโลมอันเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์แห่งปฐมบรมราชวงศ์บนพื้นสีเขียวอันเป็นวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขนาบด้วยฉัตรขาวแบบโบราณอันเนื่องด้วยตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลปัจจุบันเบื้องบนสุดประดิษฐานพระมหาวิชัยมงกุฎเบื้องล่างเป็นแพรแถบเศียรนาคสื่อถึงพระนักษัตริย์ปีพระบรมราชสมภพของทั้งสองพระองค์มีอักษรสีทองความว่าพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชบนพื้นสีน้ำเงินแสดงสีขัตติยชาติเบื้องล่างสุดเป็นกรอบลายนาคมีอักษรสีเงินความว่า สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนพื้นสีหงชาติอันเป็นสีซึ่งเป็นอายุแห่งวันพระบรมราชสมภพ